สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดีตอนเพลไอเมฆมาสบายดีจ้ามื้อนี้กะ เพิ่นก็สิหลับไปเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออให้เอื้อยถ่ายก่อนก็ถ่ายซุ่มนี่ก่อน
บ่ดีเลย สิหลับแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมานั่งน้องรักกับมาลินน้ำน้องเมฆอีกแล้ว
เอากินมากินเด้อ
เด็กๆเพิ่นกะ
เออดึงเอางบคนละห้าพัน
ตัวน่ะตัวน่ะบะดึงเอารถน้องทอง โอ้ยเพิ่นซื้อให้
ไปแล้ว
คนละห้าพันงบละห้าพัน
ม่วงนี่เด้อ
น้องนัทเป็นภูมิแพ้เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าถ่ายทางนี้เด้อ
ยังมาทายเอาใส่เลย
ถ่ายเอาเล็กน้อย
<laughs>
อันงบคนละห้าพันนางนัดได้เอายัง
เฮาบ่เอาหยังก็ได้
เอายังลูก
เอาหยังก็ได้
อยากหัวเอากล้วยสับแล้วเสร็จเนาะ
บ่เฮาบ่อยาก
แล้วก็ได้
บ่เอาบ่เอาเอาแต่เด็กๆ
แล้วชาติได้ขายเท่านั้นอ่ะ
มึงง่วงเนาะ
<laughs>
ง่วงเนาะนี่
เป็นวัดเป็นไออยู่
บ่บ่ เวลาเป็นวัยอยู่ <laughs> อีแต่เด็กๆเข้ามาเข้ามาบัดนี้
เออเบิดชิดจ้ะ จะขายสองคน มาพี่วันนี้เขามาเฮือน
มื้อนี้น้องลุง เพิ่นมี
สบายดีจ้าปาลุง
เพิ่นเอาเสื้อให้อันน้องทองเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดี
พอดี มืดแท้
โอ้สุดงามแท้
ใส่ทองลองใส่มึงดูทอง
ลองซบเบิ่งดูน้องทอง
ลองซุปเบิ่งแล้วไปอาบน้ำมาเด้อ
ชุดไฟนะเฮ้ย
อาบน้ำมาใส่
ตัวใหญ่เลย
สุดน้องลุง
ตัวใหญ่แล้วเฮ้ย เอฟ ซี ซื้อให้แล้วมันใหญ่แล้วให้นางทอง
แม่น
เอ้าทางหลังน่ะ
ผิดเบื้อง <laughs> เออ พอดีเลยแหละน้องทอง ถึกบ่ใส่ถึกเรื่องบ่ <laughs> เจ้าใส่บ่ถึกบ่จักนี่นี่นี่ต้องเอาอันนี้มันเอาอันนี้มันต้องลงนี่
ใส่ดีๆเลย
เอามือขึ้นมา
ลม
ขึ้นบ่ได้
อาตี ดม
โอ้ยทองเอ้ย
เออ <laughs> ดึงลง
เอาไหม
แพมันทางลุ่มค่ะ
ดึงลงดีๆแพมันทางในหั่น
แม่น
ทำแพงนี้บ่
เออ
ดึงลงดีๆ
ลมอยู่ในภาษี
แปลงดีๆทั้งเทิงหั่น
แปลงดีๆทางลุ่มนะ
ทั้งลุ่มทั้งเทิงแปลงดีๆ
แม่น
อ่ะพอดีนะพอดีทอง
แม่น พอดีเลย
ดึงขึ้นทั้งเทิงค่ะมองคอมันตกค่ะเออดึงไปทางหลัง
แม่น
มันยานขึ้นอีกบ่ อะไรทองใส่
พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นะทองใส่
อืม <laughs> อาบน้ำแล้วก็ใส่แล้วเนาะ
อืม
จะให้จะให้คิด
พอดีเลยปิดหลังมาเบิ่ง
อาบน้ำแล้วก็ใส่
เด้ทางหลังก็พอดีเลยเนาะ
อาบน้ำมีผมเจือ
แล้วก็ใส่เสื้อตัวหนึ่ง
ไปไปเมื่อเมื่ออาบน้ำแล้วแม่เออนักเปียผมให้
แม่น จะเอคนน้อยนี่นะ คนน้อยนี่นะสิหลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ คนน้อยนี่นะ คนน้อยนี่นะ โอ้ยลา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  น้องเมฆพี่น้องเอ้ยมันสิหลับเลยไปเป็นหลับ อันนี้ค่ะพ่อวันพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
พ่อวันสิลงไปหลุมบ่
นายพรานพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง นี่คือวัน
สิหลับเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยเอิงเอิงแล้วเพิ่นก็หลับแหละน้องเมฆ เพิ่นยิ้มใส่ข่อยอีหลีเลย ก็นอนละแม่เจ้าคือบ่นอน นอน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  นี่นอนยิ้มอยู่พู้นน่ะ มาหน่อยเอ้ยสั่งเด้ แล้วเพิ่นก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
คอยตกหนึ่ง
เจ้าหญิง
เนาะ
ยิบ นี่ยิบขึ้นได้นี่พอดีเลย มาสาวจัดการให้ไปเนี่ย
<laughs> ถ้าโอนเพิ่นสิหยิบให้
โอ้งามเด้อสาวทอง
จัดการให้
เด็กๆน้องมุก
สบายดีจ้าป้าลุงสบายดีลุงป้า
อ้าวว่าบ่คือกันเนาะ
ใส่เสื้อสีเหลือง
<laughs> จูก็ว่าบ่คือกัน อ่ะสบายดีป้าลุงทางนี้ทางนี้ลุงป้า
ทำได้ลูกป้า
นั่งลุงได้ป่ะนี่
ป้าลุง
ป้าลุงคือกัน
ทางนั้นลูกป้าเอาอาได้ทางอัน
ตั้งของเจ้า
แมงกี้เนาะลุงป้ามา
แม่น
ป้าตากัน
อันทางงาน
เฮือนอันไอ้ภาพกับลูกป้าเอาอาได้นำเขาควรเหมาะยังค่ะ
อืม
เสียงดังฟังสัตว์ไปสบายดีลูกป้าเอาอาอะไร
บอกคือกันเนาะ
<laughs>
ใส่อยู่ว่าส่งทางในนะ
ใส่
เอาคือบ่
เอ้า
ใส่ใส่แล้วใส่ลิฟ
ใส่
เอ
โอ้ย้ตายแล้วเอาสั่น
ย ยิบให้ก่อนพี่น้องเลย
น้อง
อืม
ยิบเขาหายอ่ะ มันบอกข่อยมันอยากอันนั้นโอด
เขา เขาน้อย
นี่นะฮะ
นี่มันมีเงินเลย
ยิบพี่น้องเลย สาวอ้นนี่สิไปใส่เด้
ไปข้างนอกจ้ะ
<laughs> ทางน้องเมฆรับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เด็กเข้าบ้านจ้ะ อันนี้มาตัดก่อน
ใส่เท่าปิ่นหน้ามาเด้อ
นี่หยังวะ
นี่ คืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ สวย
สวยงาม
แม่น
นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้าน้อย
นางฟ้าน้อย
สุดนางฟ้า เป็นยังดอกเห็นก็งามอยู่
น้องเอง มันจะ
แม่น
ใส่ไปเลย
ไอ้ติวว่าว่าทันท้องใส่แล้วมันบอกงาม
คือว่าแนวนั้น
แล้วก็แล้วก็ท้องว่าว่าโอ๊ยทันไอ้นางน้อยใส่นางงามสุด ไอ้นางน้อยใส่บ่ได้ดอก
ใส่บ่ได้ดอกมันตัวน้อ้ย
โอ มันยองเอ้ยเพิ่น <laughs> เอ้ยน้องเอ้ยน้อยใส่ละงามสุดบ่
ท้องว่านะท่านไอ้ติมว่าว่า ท่านท้องใส่นะบอกงามแล้วก็ แล้วก็ท้องว่าว่าท่านไอ้นางน้อยใส่แล้วงามสุดแล้วก็แล้วก็ไอ้ติมตอบว่าว่า โอ๊ย เอ่อคนที่เดินแบบพุ่นใส่งามกว่า
<laughs> เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่แหละใส่เล่นอยู่น้ำหมูน้ำพวกนี่นี่ก็งามแล้ว
งาม
เนาะเป็นตาแพงเนาะ
ดีกว่านั่น
ซ้ำเจียเลย
อืมอืม
นี่มันจะออกเนาะ น่ารัก
ซะอยู่ผม
บริษัท
ผมเปียก
<laughs>
เด็ก
ใกล้กินแล้วไหมขนม
ใส่เล่นไปในนี่แหละใส่ไปโลด
เออ
ใกล้กินแล้ว
เอาน้อย ไปสิตัดเออเฮนี่เฮน้ำ
ทาง แกรถของทอง
นี่อันนี้อีหยังวะห้องห้องอีหยังอันนี้
แบ่งกันกินเด้อ จะโอนซื้อให้
ว่านี่จริงอันนั้นนะ
งบเพิ่นหาพัน
มันเป็นลูก แม่นะอีหยังนี่
น้ำเต้า
นี่อันนี้นี่
อันนี้ <laughs> อันใส่กุ้ง มันเป็นแบบแนวเอ้ยอย่าเอาไปเลย
อยากได้เด้เนาะ อยากได้กระตุกน้อยเรียกตัวนี้ก่อน
คาราม รับเลยเด้อพี่น้องทางนี้กะ ที่ตื่นหนึ่งเลย
ตื่นแล้ว
ตื่นเลย
ตื่นแล้ว ได้ยินเสียงเอื้อยมาดิ่นตื่นแล้วเบะเอาเบะเบะสิเบะ
<laughs> ตื่นมายังอารมณ์บ่ค่อยดีเนาะ ผ้าแพรประจำโตเพิ่น
ไก่ อาไก่ อาไก่ น่าอาไก่เด้ออันตื่นแล้ว
เดี๋ยวถาม
มาหน่อยตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
<laughs> อยากลุกแล้วเด้อพี่น้อง
เอาเข่ามันไปพร้อมเลยแต่นะ
หาวแล้วมาหน่อยนะ
นี่ เบิ่ง
สิตื่นแล้ว
เอาไปต้มนะเฮ้ย ไปต้มก่อน ต้มไปลูก
นี่คือต้องว่าว่าค่อยเอาสติง
จ้าเอ
ทิ่มลงหม้อ
จ้าเอ เพิ่นว่าผู้ใดนี่เด้ ผู้ใดเด้ นี่เด็กก็พากันแบ่งขนมกันกินแหละพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
ได้นะแบ่งกันกินโลดแบ่งกันกิน
ว่าเฮาซื้อนี่
ซื้อบ่
ข้อเจ็ด
ไอติมได้กินหรือบ่
เออหมกเอ้ย
อืมให้น้องลงกินน้ำ แบ่งกันพี่น้องเอ้ย
สุดเนี่ยเป็นสุด เออสุดเนี่ยสุดปริศนาได้ทองเลย
<laughs> สุขวิทนา
เอาหูของไผ่เลยเนาะ
<laughs>
ก็เลยได้เป็นของน้องทอง
แม่น สุดพิธนาเด้อพี่น้องเด้อ
สาม
แซ่บบ่น้องทอง
ห้า
มันสิ
เราก็เบิ่งเอาแม่ตอนนี้นี่
ขออ่านด้วย เล่มหนึ่งเล่มหนึ่ง
อันนี้ก็เล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งยัง
เด็กๆสิเผาเฮือนนะจ้าสาวอุ่นสาวหยังสิไป ยังมีต่างอยู่ดิต่างกันนี่ดิ
นอนต่าง หมูนั่งก่อน
อันนั้น น้องทองลาคลิปให้อนาซาบัดนี้
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่องไปนัท Tks ด้วยจ้า บ๊ายบายฝากช่อง ข้อความสาวผู้ไทยในอยด้วยจ้า
บ๊ายบาย
มุกคนก็เคยอ่านนะกูมัน